ครับคลิปนี้ก็จะพามาสตาร์ทรถไถคูโบต้านะครับโดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจนะครับขั้นตอนแรกนะครับก็คือให้เราถอดไอตัวป๊อกแป๊ก solenoid นะครับน็อตเบอร์สิบสองตัว นะครับเราค่อยๆหมุนออกนะครับกรณีนี้จะไม่ใช้กุญแจนะครับจะไม่ใช้กุญแจเลยนะนะครับก็คือเราถอด solenoid ออกเราจะใช้แค่สายไฟนะครับหรือคีมอะไรก็ได้นะครับที่มันจะสามารถ spark กันได้นะครับเนี่ยจะถอดเบอร์สิบสองตัวนะครับอันนี้ก็ฉีดสเปรย์หน่อยครับเพราะว่ามันติดดินนะครับมันหมุนออกยากนะครับ มันจะมีสองกรณีนะครับกรณีที่ว่าเรา on สวิตช์ไว้ก็คือเปิดสวิตช์ไว้เฉยๆกับกรณีที่ว่าไม่มีกุญแจเลยกุญแจหายนะครับ กุญแจหายหรืออยู่ในทุ่งนาฉุกเฉินนะครับเราก็จะใช้วิธีการนี้นะครับก็คือให้เราถอดเนี่ยครับเบอร์สิบสองตัวนะครับ ถอดเบอร์สิบออกเลยนะครับตรงนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัว แอล ห้าสิบ นะครับตัวนี้เป็นตัวสาธิตส่วนหลักๆก็คือตระกูล L ก็จะคล้ายๆกันนะครับ เหมือนกันนะครับคล้ายๆเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่นะครับมันจะไม่มีตัวดึงดับเวลามันสตาร์ทติดแล้วก็คือต้องให้เรา หาเทคนิคในการดับนะครับก็คืออาจจะดึงสายน้ำมันอะไรก็ได้นะครับแต่ตัวนี้มันจะมีตัวดึงดับนะครับตรงข้างบนมือผมเห็นไหมครับตัวนี้มันจะเป็นตัวดึงดับเวลารถสตาร์ทติด ติดแล้วมันก็ต้องมาใช้ตัวดึงดับนี้นะครับ ตัวนี้จะใช้ในกรณีที่ว่าฉุกเฉินนะครับเท่านั้นนะครับจริงๆก็คือถ้าไม่ฉุกเฉินก็ไม่แนะนำให้ให้ทำนะครับเพื่อน ครับก็จะคลายออกนะครับ ค่อยๆคลายนะครับใช้เวลานิดหนึ่งนะครับน็อตมันแน่นนะครับมันติดดินนะครับตรงนี้ ก็คือถอด solenoid ออกนะครับมันจะมีพลาสติกสีขาวข้างในนะครับเราเราไม่ต้องไปเอาออกก็ได้นะครับพลาสติกสีขาวมันไม่หล่นนะครับตรงนี้เราจะใส่แค่ตัวนี้นะครับดึงออกเฉยๆเลยนะครับตรงนี้ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับใครจะใช้วิธีการตัดนะครับตัดขั้ว solenoid ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่นี้ผมจะทำวิธีนี้ให้ดูนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวมาปุ๊บเราก็ ดึงออกมาเลยนะครับค่อยๆดึงนะครับนี่ครับตัวนี้เอาออกเลยนะครับข้างหน้าไม่มีอะไรนะครับ จะปล่อยโล่งๆอย่างนี้ นะครับสายเสยก็ไม่ต้องไปถอดนะครับเนี่ยเรากุญแจเราจะไม่ใช้นะครับไม่มีกุญแจนะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเนี่ยครับตรงไดสตาร์ทนะครับ มันจะมีอยู่ขั้วไอตัวสีดำๆนะครับเราก็เตรียมสายไฟมาครับ เราก็ล็อกคลัตช์นะครับล็อกคลัตช์ใส่เกียร์ว่างนะครับให้มัน ปลอดภัยจริงๆตัวนี้ไม่ต้องไปล็อกคลัตช์อะไรก็สตาร์ทติดนะครับแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยเราก็ล็อกคลัตช์นะครับแต่เกียร์นะครับสำคัญเรื่องเกียร์นะครับเกียร์ต้องให้อยู่ในตำแหน่งว่างเพราะว่าถ้าสตาร์ทวิธีนี้นะครับรถมันจะมันจะพุ่งไปเลยนะครับถ้าเกียร์มันค้างนะครับมันจะไม่มีระบบ safety มาแล้วนะครับด้วย ครับนี่ก็จะถอดแจ็คตรงสีดำที่ออกนะครับแล้วก็จะเอาสายไฟมาจี้ตรงสองขั้วนี้ครับ นี่ครับตรงสองขั้วนี้เลยนะครับคลัตช์ต้องล็อกไว้นะครับนี่ครับสายไฟจี้ นะครับพอจี้ตรงนี้ก็จะสตาร์ทติดเลยนะครับ
เบิ่งนี่เบิ่งกุญแจเด้อ
นี่ครับเมื่อสตาร์ทติดแล้วนะครับเพื่อนๆครับเห็นไหมครับไม่มีกุญแจนะครับไม่ได้ใช้กุญแจเลยนะครับเพื่อนนะครับนี่ครับ ตัวนี้ก็เปิดไว้นะครับโซลินอยก็ไม่ได้ใส่นะครับเนี่ยเร่งนะครับเร่งได้ปกตินะครับ นี่ครับเนี่ยแต่ถ้าเราจะดึงดับนะครับมันตัวข้างบนเมื่อกี้นะครับมันจะมีดึงดับนะครับสายนี้ก็ยังปล่อยไว้อย่างเงี้ย เห็นไหมครับนี่ ครับ ก็เวลาจะดึงดับนะครับเราจะดึงดับยังไงเนาะก็คือ นะครับก็คือมันจะอยู่บนคันเร่งเนี่ยครับตัวนี้นะครับแล้วก็ดึงดับนะมันจะดับนะครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์ก็ฝากแชร์ด้วยนะครับเพื่อนนะครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ
อยู่อยู่ข้างในครับ